สวัสดีค่ะ แอดมินแก้วมาแล้วค่ะ อยู่ที่ไทยนะคะ เสียงเป็นไงเซ็กซี่มากไหมคะ <coughs> กระแอมนิดนึงเสียงแหบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดินทางนะ จากฝรั่งเศสมาถึงไทยนะคะ ก็มาถึงได้ สองสามวันแล้วเนาะเพิ่งลงตัวเพิ่งได้ว่างมาคุยกับทุกคนนะคะไลฟ์สดถูกที่ไหมเอ่ยมีใครมาหรือยังนะคะแอดมินแก้วคนเดิมนะคะนะจากไทยเด็ด วี พี รับหาคู่หาแฟนต่างชาติออนไลน์นะคะ ถ้าใครยังไม่ทราบว่าแอดมินแก้วกลับมาที่ไทยแล้ว หรือบางคนยังไม่รู้เลยแอดไปอยู่ฝรั่งเศสเมื่อไหร่นะคะนะตอนนี้เวลาของเรานะคะ ตรงกันแล้วนะคะ คุณขานะ คุณจะทักมาตีสองตีสามไม่ได้แล้วนะเออตีสองตีสามแอดนอนนะคะ นะมาค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอแอดดูอีกเครื่องหนึ่งก่อนนะคะ ขึ้นหรือยัง แอดมินเป้นะคะ แชร์ไปที่กลุ่มด้วยนะคะสาวๆนอกจากเรามีเพจนะ ภาพชัดเสียงชัดใช่ไหมคะเออดีนะไปที่กลุ่มนะ สวัสดีค่ะยังสวยเหมือนเดิมเลยค่ะอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะคิดถึงกันไหมคะนะคะก็อยู่ที่ไทยนะคะอากาศร้อนมากนะวันนี้ก็ แค่มาทักทายทุกคนนะคะแล้วก็สาวๆสายฝอนะคะมีคำถามอะไรมาถามแอดได้นะคะนะ ใครที่ส่องมานานแล้วนะเออจนราคาเปลี่ยนแล้วนะคะเออขึ้นตามราคาน้ำมันเชียวแอดกลับมาเมืองไทยแอดตกใจน้ำมันจ้ะเติมเต็มถังนะเมื่อก่อนยังแค่พันต้นๆนะตอนนี้เกือบสองพันน่ะเออใช่ไหมอันนี้เรามาพูดอันนี้เรามาถูกเพจหรือเปล่า <laughs> อย่าเพิ่งบ่นกันนะคะนะก็รับหาคู่หาแฟนต่างชาติออนไลน์แบบปลอดภัยกับเราเหมือนเดิมนะคะแอดมินแก้วถึงไม่ได้มาไลฟ์สดมีมีคลิปวิดีโอลงตลอดอยู่แล้วนะคะติดตามได้นะคลิปที่ฝรั่งเศสก็ยังตัดต่อไม่หมดเลยนะติดตามได้นะคะนะ <coughs> คุณเดินสายฝอแล้วถ้าคุณมา อยู่ในกลุ่มสายฝอนะของเรามีกลุ่มให้เลือกฝรั่งด้วยข่าวสารเกี่ยวกับสายฝอเนี่ยก็จะทำให้คุณเปิดโลกมากขึ้นแล้วคุณก็จะพร้อมที่จะเอ่อหาคู่หาแฟนฝรั่งอย่างมั่นใจนะคะนะติดตามแอดมินแก้วกดไลค์กดแชร์ได้นะคะกดเอ่อกดไลค์ที่หน้าเพจหรือว่ากดขอเข้ากลุ่มเข้าไปติดตามในกลุ่มได้นะคะรับประกันนะคะทั้งสองเพจสาม สี่นะมีชีวิตต่างแดนกับแฟนต่างชาติชีวิตส่วนตัวแอดมินแก้วด้วยนะคะ ติดตามได้นะคะว่าเป็นเมียฝรั่งเนี่ยเอ้ยมันต้องเจออะไรบ้างมันจะเลิศหรูสแมนแตนเลยเหรอหรือว่าจะต้องปรับตัวอะไรจะมีอะไรที่มันยากที่ต้องเผชิญหรือเปล่านะคะติดตามที่ชีวิตต่างแดนกับแฟนต่างชาติได้นะคะนะอยากจะพูดว่าที่พูดอ้างเพจอ้างกลุ่มต่างๆนานาเนี่ย เพราะ <laughs> เพราะว่าอยากจะบอกว่าความเชื่อถือความเชื่อมั่นเนี่ยเยอะแน่นอนนะคะนะคนติดตามทั้งสามเพจแล้วก็ในกลุ่มเนี่ยเกือบแสนนะคะนะดังนั้นก่อนที่จะแบบแอดแก้วตัวจริงหรือเปล่าขอวิดีโอคอลเอออันนี้อันนี้โอเคนะที่ว่าขอวิดีโอคอลจากเช็คว่าเออใช่แอดแก้วหรือเปล่าเพราะวันนี้คือดีก็โดนแฮ็ก Facebook เออโดนแฮ็กไลน์ใช่ไหมคะนะแต่ว่าถ้าแบบว่า ถามด้วยความไม่มั่นใจว่าเอ๊ะฉันจะโดนหลอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็กรุณาติดตามเพจก่อนนะคะหน้าหน้าเพจมีไลฟ์สดแอดมินแก้วตัวจริงเสียงจริงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ <laughs> แล้วก็เอ่อ อะไรนะ มีเอ่อทะเบียนพาณิชย์นะคะนะขึ้นหลาอยู่หน้าเพจหน้ากลุ่มได้เลยนะคะนะน่ารักนะคะคุณแมวเหมียวขอบคุณค่ะอุ้ยชื่อก็น่ารักเหมือนกันนะคะ นะอ่ะทีนี้หาแฟนต่างชาติใช่ไหมบางคนกล้ากล้ากลัวกลัวแอดอยากจะบอกว่ามันไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะคะผู้ชายฝรั่งก็เหมือนผู้ชายไทยอ่ะพูดอย่างนี้บางคนอาจจะเปรียบเทียบกับนิสัยหรือเปล่าวะฉันหนีผู้ชายไทยจากที่ฉันเจอที่ไม่ดีไม่ใช่ว่าผู้ชายไทยไม่ดีดีคือทุกคนทั่วโลกไม่ว่าจะหญิงชายเนี่ยทุกคนดีดีหมดนะคะนะแต่คือมันก็แล้วแต่นิสัยนะเนาะเออว่าเราจะเจอคนแบบไหนใช่ไหมเราจะ เออชอบนิสัยแบบนั้นหรือเปล่ามันเข้ากับเราได้หรือเปล่านะคะแต่ที่แอดบอกว่า หาแฟนฝรั่งเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเขาก็เป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดานะมันก็ต้องมีการยังไงคะ step ในการหาคู่เนี่ย ก็
Sur l'iPhone, c'est bizarre.
เนาะ แบบ c'est pour ben avec ça เออ มีคนถาม <laughs> ท่านรายการนี้นะคะแอดมินแก้วสวยมากขอบคุณมากเลยค่ะนะคะอ่ะการหาคู่ฝรั่งใช่ไหมคะไม่ต้องกลัวนะคะ เขาก็เป็นคนเหมือนเรา step การหาคู่เหมือนกันเลยค่ะเหมือนที่เราจีบหนุ่มไทยเลยค่ะนะมันก็ต้องทำความรู้จักคุยนะคะแต่อะไรที่มันน่ากลัวเนี่ยคือเรื่องภาษาใช่ไหมคะนะเรื่องภาษาจำเป็นนะ ดังนั้นคนที่จะสมัคร วี ไอ พี หรือหาคู่เองเนี่ยก็ต้องมีพื้นฐานคำว่าพื้นฐานคืออะไรนะก็คือ จบ <laughs> จบเอ่อมัธยมอะค่ะนะเราก็ได้เรียนแบบพื้นฐานนะเนาะกับคุณครูที่โรงเรียนมัธยมนะจบมสามมหกก็ว่าไปนะคะ มันไม่มีใครพูดได้นะคะนะขอแค่แชทพิมพ์เขาเห็นเนี่ยภาษาพิมพ์มาเนี่ยอ่านพอจะอ่านแล้วเข้าใจรู้ว่าจะต้องตอบอะไรหรือว่าไปใช้แอปช่วยแปลได้นะคะอันนี้คือมีภาษาอังกฤษพื้นฐานหรือว่าพอรู้แล้วพอเริ่มคุยแล้วมันเหมือนการได้ฝึกภาษานะในถ้า วี ไอ พี ของแอดมินแก้วเนี่ยนะ เรามีกลุ่ม ไลน์นะคะมีทั้งฝรั่งมีทั้งสาว วี ไอ พี อยู่ในนั้นก็ฝึกการกล้าแสดงออกนะบางคนไม่กล้าแชทไม่กล้าใช้ภาษาอังกฤษนะก็จะเห็นเพื่อนๆว่าเอ๊ะเพื่อนๆก็ไม่ได้แบบว่าภาษาอังกฤษเอ่อ ถูกแกรมมาเป๊ะๆอะไรเงี้ยนะมีการวิดีโอคอลด้วยนะคะเพื่อฝึกภาษาเพื่อแบบเห็นหน้าฝรั่งด้วยเห็นหน้าเพื่อนๆด้วยได้พูดได้หัดพูดเนี่ยนะคะ อันเนี้ยคือถ้าเป็น วี ไอ พี Ad เนี่ยมีหลายช่องทางมากส่งฝรั่งให้รู้จักนะคะมีโปรไฟล์ในเว็บไซต์แล้วก็ มีไลน์กลุ่มอีกนะคะนะคะถ้าใครสนใจก็สมัครได้นะคะทีนี้เรื่องภาษาเนี่ยเรามีคุณครูต้นสอนภาษาด้วยนะคะคุณครูต้นราคากันเองแจ้งว่า วี ไอ พี แอดมินแก้วรู้จักมาจากแอดมินแก้วนะคะคุณครูต้นสอนออนไลน์คุณต้นแบบว่า ยังไงดีล่ะคุณครูต้นเนี่ยเขาไปอยู่อังกฤษเลยนะคะนะเหมือนคุณได้เรียนกับครู ต้นแบบภาษาเลยนะแล้วก็ใจดีมากแล้วก็ราคานี่กันเองสุดๆคืออยู่อยู่ทีมแอดมินแก้วอยู่เพจแอดมินแก้วคือคือราคาย่อมเยาตั้งแต่หาคู่เนี่ยปกติ ดูแลขนาดนี้มันควรจะหลักหมื่นไหมคะนะอันนี้แค่หลักพันต้นๆเองนะนะเรื่องภาษาจำเป็นแล้วก็มีคุณครูต้นสอนภาษานะคะอย่าลืมนะคะแล้วก็เรื่องวีซ่านะคะคือแอดแบบว่าครอบคลุมหมดนะคะถ้าใครอยากขอวีซ่านะคะเอ่อไปฝรั่งเศสไปสวิตหรือว่าไปที่ไหนก็ได้แอดแนะนำเอเจนต์ให้ได้นะคะนะหรือว่าแอดจะส่งข้อมูลเบื้องต้นให้ว่า จะต้องใช้เอกสารอะไรนะคะถ้าอยากได้เอเจนซี่ แอดมีแนะนำนะคะเจ้าดีๆนะราคากันเองอีกแล้วนะคะ <coughs> นะคะ อ่ะคุณโอ๊นะคะคิดถึงแอบหลบมาฟังอุ้ยคิดถึงเหมือนกันเห็นมีสายไม่ได้รับไม่รู้ว่าตั้งใจโทรหรือว่าอะไรตอนนั้นแอดกำลังยุ่งๆนะคะนะย้ายจากกรุงเทพมาหัวหินนะคะคุณโอ๊มีอะไรฝากข้อความไว้ได้นะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะแวะมาฟังคิดถึงคิดถึงนะคะนะก็อยู่หัวหินแล้วนะคะทุกคนบางคนก็ถามว่าแอดมินแก้วอยู่ไหนแอดมินแก้วอยู่หัวหินนะคะนะคะคุณธนันสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า ดูคอมเมนต์ไม่ทันเลยอะขอดูอีกเครื่องหนึ่ง ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นอีกแล้ว ไม่รู้ว่าไลฟ์ทุกที่ไหมทุกที่นะแอดมินเป้นะคะอ่ะทีนี้คือคนที่หาแฟนฝรั่งแอดเข้าใจความรู้สึกเลยค่ะนะแรกๆแอดหาแฟนฝรั่งก็เป็นแบบนี้ กลัวไม่กล้าแต่คือมันจะมีแรงผลักดันอะไรข้างหลังว่าเอ๊ะฉันฉันต้องแบบได้คู่ที่ดีฉันต้องแบบ คือมันต้องมีแรงผลักดัน ในตัวเองว่าเอ๊ะทำไมฉันต้องหาทำไมฉันต้องอยากได้ด้วยผัวฝรั่งเนี่ยนะคะถ้าอย่างแอดเองตัวแอดเองเนี่ยก็คือคืออยากมีความรักดีๆนะคะอกหักรักคุดกับคนไทยมาเยอะนะแต่ยังไม่เคยแต่งงานยังไม่เคยมีลูกนะก็เราก็รู้สึกว่าเราแบบเออโปรไฟล์เราก็ดีนะนะใช่ไหมเออก็รู้สึกมั่นใจมันก็ต้องมั่นใจในตัวเองคือมันมีความกลัวแหละแต่เราก็ต้องมั่นใจในตัวเองด้วยเพราะอย่างอย่างเราเนี่ยเรา เราต้องรู้ก่อนว่าเราอยากได้อะไรนะคะอย่างแอดเนี่ยแอดรู้ว่าแอดอยากได้ผู้ชายหล่อโอเคไหมอ่าผู้ชายหล่อหาได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันกูอยากได้ผู้ชายหล่อไว้ก่อนอะสเปคแบบ สูงยาวขาวดีฝรั่งเนาะแล้วก็มีรักดีๆโรแมนติกเหมือนในหนังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีลูกมีครอบครัวที่น่ารัก แล้วก็ที่สำคัญคือได้ไปต่างประเทศเออเนี่ยบ้านผัวอยู่ไหนล่ะฝรั่งเศสอ่ะฉันก็ได้ไปฝรั่งเศสนะฉันก็ได้ไปหอไอเฟลนะถ้าฉันอยู่คนเดียวฉันเก็บเงินงงงๆก็คงไปยากอยู่นะคะนะอันเนี้ยมันก็ต้องมีแรงผลักดันให้ตัวเองแล้วทีนี้ความกลัวล่ะความกลัวแอดคิดยังไงทำไมอยู่ๆหาแฟนฝรั่งเออสวยมั่นขนาดนี้อ่ะเมื่อก่อนไม่ได้สวยมั่นแบบนี้นะจ๊ะคือมันพัฒนานะเรื่องความมั่นความสวยเนี่ยอ่ะใครไม่ชมก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องมั่นใจชมตัวเองไว้ก่อนเออเดี๋ยวมันก็จะเป็นอุปทานหมู่ทุกคนก็จะเห็นสวยตามแอดมินแก้วนะคะนะ <laughs> โทรผิดค่ะนะคะไว้จะแวะไปหาที่หัวหินได้ค่ะคุณโอชอบตีกอล์ฟใช่ไหมเออแต่แอดตีกอล์ฟไม่เป็นนะ <laughs> มาสอนหน่อยนะเออมาตีกอล์ฟที่หัวหินได้นะคะนะ ก็อ่ะทีนี้เรื่องความกลัวนะคะนะแอดอยากจะบอกว่าเออบางทีนะคนเราอะ คือ เราก็ต้องทำในสิ่งที่เรากลัวเราก็ต้องยอมทำในสิ่งที่เราไม่ชอบเราก็ต้องยอมทำในสิ่งที่เราไม่กล้าเพื่อที่อะไรคะเพื่อที่เราจะได้ในสิ่งที่เราชอบไงคะนะคือก่อนที่เราจะได้ในสิ่งที่เราใฝ่ฝันเราชอบเราอยากได้เราไม่เคยได้เนี่ยมันก็ต้องยอมทำในสิ่งที่เรากลัว ยอมทำในสิ่งที่เราไม่กล้าใช่ไหมคะเราก็จะได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้ถ้าเราทำอะไรเดิมๆทำอะไรที่มันไม่ได้ท้าทายนะอุ้ยพูดซะแบบว่าเออการหาการหาผัวนี่มันคือนิพพานเลยเหรอแอดจะขนาดนั้นเลยเหรอเอาก็ลองกลับไปดูสิคะว่าคุณคุณอยากได้อะไรนะนะการหาผัวฝรั่งก็ไม่ใช่ว่านิพพานหรอกแต่ว่า มันก็แล้วแต่ว่าใครตั้งเป้าอะไรใครอยากได้อะไรนะคะนะอันนี้ไม่ได้สื่อถึงเรื่องการหาคู่อย่างเดียวนะคะเนาะก็ในชีวิตของคุณด้วยคุณอยากได้อะไรคุณอยากเป็นอะไรคุณก็ต้องกล้าที่จะทำใช่ไหมคะนะถ้ากลัวนะคะก็นี่ไงใช้บริการแอดมินแก้วได้นะคะนะเป็นโค้ชให้นะคะที่ปรึกษานะคะ คืออย่างน้อยเนี่ยคุณคุณมีคนคุยด้วยอ่ะเออปรึกษาได้ทุกเรื่องอ่ะบางคนโทรมาร้องห่มร้องไห้ เออเรื่องอื่นนอกเหนือจากเรื่องหาแฟนแอดก็รับฟังหมดนะคะนะ แอดมีจิตวิทยาที่ดีเป็นผู้ผู้ฟังที่ดีแน่นอนนะคะแอดจบพยาบาลศาสตร์นะคะเรื่องจิตวิทยาแอดได้เกรด เอ เลยนะคะ <laughs> นะคะเออวิชาจิตเวชเนี่ยนะคะนะการเอ่อรับฟัง รับฟังปัญหาอะไรอย่างนี้นะคะนะการเก็บความลับอะไรเอออันนี้นะคะก็ ถ้าใครอยากได้โค้ชส่วนตัวนะคะคัดสแกนฝรั่งส่งให้แบบไม่จำกัดนะ วันก่อนแอดลงรีวิวเนาะคู่แบบว่า คู่รุ่นใหญ่อะเออพี่เขาหกสิบสองผู้หญิงนะหกสิบสองคุณขาฟังไม่ผิดหรอกรุ่นใหญ่วัยเกษียณเขา แบบน่ารักกระจุ่มกระจิ๋มนะมีแบบส่งคือคู่อื่นส่งดอกไม้ใช่ไหมคู่นี้เขาส่งเมล็ดพันธุ์ดอกไม้เธอเอามาปลูกเองอุ้ยเหมือนปลูกต้นรักนะฮะเออผู้บ่าวเขาอะส่งเมล็ดพันธุ์ดอกไม้จากอังกฤษมาให้นะแล้วผู้สาวก็ต้องเอามาปลูกลงดินเองอุ้ยตื่นเต้นเนาะไม่รู้จะได้พันธุ์อะไรมั่งอะไรเงี้ยเออปลูกได้เป็นกระถางได้ทั้งรากทั้งเง่าเนาะไม่ใช่ว่าส่งมาแค่ดอกไม้แล้วก็เออเหี่ยวแห้งไปใช่ไหมคะเอออันเนี้ยให้เห็นมุมมองความรักว่า รุ่นหกสิบสองเนี่ยเขาก็ยังหาแฟนฝรั่งได้เห็นไหมคะ แล้วทำไมเขาหาได้เขาเขาก็กลัวเหมือนกันนะแต่เขาก็ลงมือทำเขาก็ยอมที่จะแบบอ่ะให้แอดมินแก้วเป็นที่ปรึกษาไว้ใจให้แอดดูแลนะทุกคนก็ดูแลตาม step ดูแลครบทุกขั้นตอนเหมือนกันหมดนะคะสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ว่าเนื้อคู่ใครจะมาช้ามาเร็วนะคะขอให้เราทำให้เราใช้สิทธิ์ทุกข้อนะคะแอดดูแลเหมือนกันหมดนะคะ แล้วมันก็มีหลายปัจจัยเนาะอยู่ที่เราด้วยอยู่ที่ บางทีมันก็ แล้วแต่ว่าเนื้อคู่จะมาอย่างที่บอกนะแต่ขอแค่ว่าต่อเนื่องนะคะได้แฟนทุกคนนะคะไม่หายมารับฝรั่งทุกวันวันนี้ลงฝรั่งไปกี่คนนะสี่คนนะคะ วี ไอ พี มีสิทธิ์รับช่องทางติดต่อเอาไปจีบรัวๆเลยนะคะนะก็ยินดีดูแลนะคะสวัสดีค่ะแอดแก้วสวยจังเลยค่ะขอบคุณค่ะนะคะ ใครมีคำถามอะไรไหมคะเหมือนว่าเออก็ช่วงประมาณจะห้าโมงเย็นเนาะคงจะแบบเลิกงานกันอะไรเงี้ยเนาะกำลังเก็บโต๊ะกำลังจะเดินทางกลับบ้านใช่ไหมคะก็จะเงียบๆหน่อยนะใครมีคำถามปรึกษาฟรีได้นะคะใครชอบกดไลค์ใครรู้สึกใช่กดแชร์ด้วยนะคะให้สาวๆสายฝอนะมาปรึกษาฟรีกับแอดมินแก้วได้นะคะนำมาติดตามเพราะแอดจะลงเตือนสแกมเมอร์ก็ยังมีคนโดนหลอกเยอะอยู่นะคะ นะจะได้แบบว่าเออคือยังไงแชร์สิ่งดีๆสิ่งที่มันฟรีนะให้เพื่อนๆนะเนาะแค่กดแชร์มันก็คือการทำดีแล้วทำบุญแล้วนะคะนะอันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะคะว่าใครสนใจอยากสมัครกับแอดหรือว่าอยากปรึกษาฟรีก็ทักไลน์มาได้นะคะไลน์อยู่ที่แคปชั่นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแอดมินเป้แอดมินแก้วนะคะอ่ะอยากให้แอดแก้วสแกนให้บ้างต้องทำอย่างไรบ้างคะ คุณ ขออ่านชื่อเฟซไหมหรือว่าไม่ต้องอ่าน นะคุณฟันแล้วทิ้งนะอ่านเบาๆ โอ้ย ขอโทษนะคะเออเสียงแหบเสียงแห้ง เป็นหวัดอยู่นะก็อยากให้แอดมินแก้วสแกนให้บ้างนะคะง่ายมากเลยคุณขานะมีสองแพ็กเกจให้เลือกเออหลักพันต้นๆเองนะคะเดี๋ยวแก้วส่งรายละเอียดไปให้นะคะเดี๋ยวแอดเอ่อทัก inbox ไปนะคะนะก็เลือกแพ็กเกจนะคะโอนค่าสมัครแจ้งสลิปส่งข้อมูลและรูปเข้ากลุ่ม Facebook เลือกฝรั่งได้เลยแล้วก็มีที่ไม่ได้ลงฝรั่งที่เราสแกนงานดีตัวจริงเสียงจริงไม่ใช่สแกมเมอร์แน่นอนส่งให้รู้จักแล้วก็ได้เข้าไลน์กลุ่มนะคะอย่างที่บอกว่าไลน์กลุ่มมีฝรั่งที่เราสแกนแล้วเข้าไปคือโอ้โหคุณรับฝรั่งทั้งใน Facebook เอามาแจ้งไลน์ส่วนตัวไลน์ส่วนตัวแล้วก็ในไลน์กลุ่มคุณทักไปคุยได้เองนะคะและก็พร้อมดูแลแนะนำปรึกษาเทคนิคการคุยคุยไม่เป็นตอบไม่ถูกแปลไม่ออกอีกนะคะคือทุกทุกเรื่องนะคะที่แอดดูแลตลอดเส้นทางสายฝอของคุณนะคะอย่างที่บอกว่าสโลแกนของเรานะ อะไรนะสโลแกนของเราอ่ะเอ่อ บริการไวนะคะแล้วก็ทำให้คุณสู่เส้นชัยมาดามนะคะเธอแอดบริการไวคือไม่ได้อยากจะอวยตัวเองนะไม่ได้อยากจะ อวยยศตัวเองนะแต่ว่าคำว่าบริการไวเนี่ยคือบางทีอ่ะ มีคนทักมาสอบถามหรือทักมารับฝรั่งเนี่ยคือตอบปุ๊บเด้งปั๊บจนเขาเขาคิดว่าฉันคุยกับเอ่อ robot อยู่หรอฉันคุยกับข้อความตอบกลับอัตโนมัติอยู่หรอแอดบอกไม่ใช่ค่ะอันนี้คือแอดมินแก้วค่ะแอดมินแก้วตอบเองเลยนะคะเปิดกล้องได้เลยนะคะนะคือไวเกินจนคิดว่าเป็นข้อความอัตโนมัติค่ะคุณขาเออ ดิฉันก็เป็นคนนี่แหละค่ะนะแต่ว่าบางช่วงบางจังหวะอยู่กับแบบอยู่กับมือถือพอดีไงเออแต่ก็จะอ่านไลน์ตลอดทุกทุกเนี่ยไม่เกินยี่สิบนาทีนะคะเพราะรู้ว่า เส้นทางสายฝอเนี่ยคุณต้องคุยกับฝรั่งเนาะ แล้วอย่างที่บอกว่าแอดช่วยตอบช่วยแปลใช่ไหมคะนะถ้าแปลไม่ออกก็ส่งวิดีโอมาจะแปลเพลงจะแปลข้อความจะแปลเอ่อ อะไรอะ วิดีโอนะคะก็แปลได้หมดนะคะนะภาษาฝรั่งเศสภาษาอังกฤษนะคะนะอืมอันเนี้ยที่บอกว่าดูแลถึงได้บอกว่าการบริการของเรากับเพจที่แบบ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายขนาดนี้กับแอดมินแก้วตัวจริงขนาดนี้นะคะก็ราคาย่อมเยามากๆเลยนะคะนะก็ยินดีดูแลเป็นโค้ชสายฝอให้กับทุกคนนะคะเพื่อไปสู่เส้นชัยมาดามแบบปลอดภัยนะคะนะเออ คุณมุกดานะคะสวัสดีค่ะคุณแก้วสวัสดีค่ะนะคะ ใครจะมาเที่ยวหัวหินมาเลยค่ะคุณแดน อ่ะฮะเออ เดี๋ยวให้ไม่แค่สมานะคะโอเคนะคะก็ สวัสดียามเย็นนะคะใครเลิกงานก็กลับบ้าน ขับรถกลับดีๆนะคะนะคะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะมีอะไรทักมาสอบถามรายละเอียด ทางไลน์ที่ให้ไว้นะคะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีค่ะ เอาเอามีมีมีตัวกวนมาได้ยินไม่ดินสวัสดีค่ะ บ๊ายบายพี่ๆบ๊ายบาย ละค่ะ